สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมนะคะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่สุรินทร์นะคะ ผ้าไหมทอมือค่ะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าสวยๆไปเชยชมนะคะ ไปใช้ไปดูแลไปเก็บเป็นของที่ระลึกนะคะ เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะ สนใจผ้าไหมผืนแรกนะคะ สวยมากค่ะ อย่าลืมทักมานะคะ6ตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าสมปักปูมชายคลุยนะคะ ปูมแบบนี้ค่ะ ลายพญานาคสวยๆนะคะ พญานาคแบบนี้ นาคแดงเขียวค่ะ กับนาคสีเขียว เป็น6ตะกอนะคะ นาคสวยๆแบบนี้ นาคแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะคะ ผ้าเชิงแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ6ตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายครุยนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ ลายมงคลผืนละ 3,500 บาทค่ะ ผืนละ 3,500 บาท ส่งฟรีค่ะ เป็นผ้า6ตะกอสวยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ลายมาใหม่ไม่เคยยกมาเลยนะคะ ไม่เคยยกเลย ม้ายูนิคอร์นค่ะ ผ้า 5ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยค่ะ ม้ายูนิคอร์นแบบนี้นะคะ ม้าคมชัดนะคะ แต่ว่า ลายอาจจะ การฟอกสีอาจจะเป็นสีเหลือบๆบ้างนะคะ ตรงสีขาว เรียนไว้ก่อนค่ะ แต่ดูอย่างนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายมาใหม่ค่ะ ไม่เคยมีค่ะ ไม่เคยยกเลยนะคะ มีหน้านางแบบนี้ค่ะ ชายครุยนะคะ ม้ายูนิคอร์นค่ะ เป็นลายม้านะคะ ม้าสวยๆแบบนี้ สวยมากๆนะคะ ม้าสวยมากๆค่ะ ฝีมือนะคะ ฝีมือสุดยอดมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,800 บาทค่ะ ผืนละ 3,800 บาท ส่งฟรีค่ะ ม้ายูนิคอร์นสวยๆนะคะ ลายมาใหม่ ท่านใดที่ชอบสะสมลายใหม่นะคะ รับไปได้เลยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ พญานาคค่ะ นาคแบบนี้นะคะ แดงขาวค่ะ ชายผ้าเป็นแบบนี้นะคะ เชิงเป็นแบบนี้ หน้าขาวแดงนะคะ หน้าขาวแดงแบบนี้นะคะ นาคสวยๆ ชายผ้านะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,900 บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ หน้าขาวแดงสวยๆ เนื้อผ้าสวยมากๆนะคะผืนนี้ เราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะ แต่ถ้าลอดหูลอดตาไปบ้างก็ก่อนส่งจะตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะดูความเรียบร้อยให้นะคะ โฮลดอกพิกุลนะคะ สีเม็ดมะขามค่ะ เป็นโฮลแบบนี้นะคะ โทนโบราณนิดนึงค่ะ เป็นโฮลดอกพิกุลนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนิดๆนะคะ แบบนี้ มีเจือยแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ โฮลดอกพิกุลค่ะ ผืนละ 2,100 บาทค่ะ ผืนละ 2,100 บาท ส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปนะคะ โฮล อีกผืนหนึ่งค่ะ วันนี้โฮลโบราณนะคะหลายผืน เป็นผ้าสามตะกอค่ะเจือยเป็นแบบนี้เครือเดียวกันกับผืนเมื่อสักครู่นะคะโฮลแบบนี้ เนื้อผ้าสวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะส่งฟรีนะคะ เป็นโฮลนะคะ สวยๆเนื้อผ้าสวยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผ้าสามตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะเจือยแบบนี้ค่ะ โฮสามตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะส่งฟรีนะคะ ท่านใดที่รับไปเก็บนะคะแนะนำไม่ต้องอาบน้ำยาไปก็ได้นะคะแต่ถ้าท่านใดอาบน้ำยาก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ ผืนต่อไปค่ะ โฮลนะคะ เขาเรียกโฮลเกียรตินะคะ6ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วทอสอดริมบนล่างค่ะ เป็นโฮลอีกแบบหนึ่งนะคะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วสอดริมบนล่างนะคะชายผ้าเป็นสีม่วงชมพูแบบนี้นะคะ เป็นผ้า6ตะกอค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 4,200 บาทค่ะผืนละ 4,200 บาทนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยว อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ไม่อาบเดี๋ยวลดให้ค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะคะ จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ